พระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกาศพระราชกฤษฎีกาปิดประชุมสมัยวิสามัญแห่งรัฐสภา พุทธศักราช 2567 จึงขอเชิญท่านสมาชิกทุกท่านโปรดยืนขึ้นเพื่อรับฟังพระบรมราชโองการครับ แล้วก็ขอเชิญท่านเลขาธิการอ่านพระบรมราชโองการครับ
พระบรมราชโองการ พระราชกฤษฎีกาปิดประชุมสมัยวิสามัญแห่งรัฐสภา พุทธศักราช 2567 ให้ไว้ณวันที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 เป็นปีที่ 9 ในรัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยที่ได้มีการตราพระราชกฤษฎีกา เรียกประชุมสมัยวิสามัญแห่งรัฐสภา พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่วันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 นั้น บัดนี้สมควรที่จะให้ปิดประชุมสมัยวิสามัญแห่งรัฐสภาดังกล่าว อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 122 และมาตรา 175 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตราพระราชกฤษฎีกา ปิดประชุมสมัยวิสามัญแห่งรัฐสภา ตั้งแต่วันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ เศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี
ครับเชิญท่านสมาชิกนั่งครับ ครับวันนี้ หมดระเบียบวาระการประชุมแล้วนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอปิดประชุมครับ